สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile ไอ ที Service ครับ ก็วันนี้มารีวิวงานซ่อมบอดี้จอนะครับ ของตัว MacBook เอ่อ Note Notebook นะครับ เอ็ม เอส ไอ นะครับ ตัวนี้ อ่า ก็ลูกค้ามาในอาการตัว บานพับนะครับ ตรงนี้นะครับ มันแตกนะครับ ส่วนที่แตกก็คือมันจะอยู่ข้างใต้จอนะครับ ตรงนี้ น็อตยึดนะครับ มันเอ่อมันกรอบนะครับ เวลาเปิดปิดเงี้ย มันก็จะเปิดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าครับนำเครื่องเข้ามาให้ทางร้านซ่อมนะครับผม ผมก็ทำการซ่อมนะครับ ในส่วนที่มันแตกนะครับ ตรงฝาพับเนี่ยเสร็จเรียบร้อยละ ก็เครื่องสามารถกลับมาเปิดปิดหน้าจอได้นะครับนี่ โอเค ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ มีปัญหาแบบเดียวกันนี้นะครับ ก็ทางร้าน Smile ไอ ที Service นะครับ ก็มีบริการรับซ่อมนะครับโน้ตบุ๊กทุกยี่ห้อเลยนะครับ สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม วันนี้ครับช่างต่ายครับขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ